เวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับแต่ละรางวัลนะครับนะครับบางทีนะครับ
คุณแม่หน่อยนะครับ
ขอเวลานิดนึงนะครับ
ครับ
ไอเบล เบล มึงเป็นไรอ่ะ
กินชา
คุณแม่หน่อยนะครับ
มึงกินน้ำชา
ชา
แล้วทำไมตามึงแข็งมึงนั่งกัดกรามทำไม
ชา
เห็นเท้ามา สัมผัส ลงบนปัด ถ้าพี่ เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทัน
ระวังตัวนะพี่คะ
ดูไม่เป็นอัน เป็นชิ้น
อรยอ
อะไรยอ
ช่วยกันนึกสิ มันเป็นอักษรย่อ
อรยอ
อรยอมันย่อมาจากอะไร
เฮ้ยอรยอ
อะไร
อะไรยนต์
ใช่ที่ไหนแล้วมึงจะมาซ่อมรถไง
มาเสียงกง
ไม่ใช่
คืออะไรอรยออ่ะ อรยอ
เราช่วยกันนึกดูนะ แปลว่าอะไร
คืออะไรอ่ะ
คุ้นๆมากเลย
เธอเป็น
เหมือนเมื่อคืนก็ได้ยิน
หญิง มี บาปเธอนั้นถูกสาปเป็นมา
เขียนอรยอ
อรัญญา
อรัญ
องค์หญิงอรัญญา
เขียนอรยอ
อรัญญา
โอ รยอ
อรัญญาทำไมต้องกลายเป็นหมา มาอยู่ในป่า ด่านขุนทด
เฮ้ยใครเขาบอกมึงเสียงดีวะ
ก็อยู่ที่ด่านขุนทดถูกปะล่ะองค์หญิงโดนสาป
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
เฮ้ย ฝ่าบาท
ฝ่าบาท
อรัญญา
อรัญญา
พระพินางกัญญาเหรอ
ใช่